วินาทีอ้น สราวุธโผกอดบุ๋มปนัดดาไปเยี่ยมหลังคลอดลูกชาย ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับคุณบุ๋มปนัดดาคลอดลูกชายน้องอเล็ก เด็กชายอนันต์อนันทวัน และต้องบอกเลยว่าบุ๋มปนัดดาเพิ่งคลอดลูกชายได้เพียงแค่ 2 วันเท่านั้น แต่เจ้าตัวกลับดูสตรองเดินเหินคล่องตัวเลยทีเดียวค่ะ ไม่เหมือนกับคนที่เพิ่งคลอดลูกเลยล่าสุดทางด้านอ้น สราวุธไปเยี่ยมบุ๋มปนัดดาหลังคลอดลูกชาย ซึ่งงานนี้ค่ะ ทางด้านอ้น สราวุธยังได้เผยความประทับใจของบุ๋มปนัดดาผ่านทางอินสตาแกรมเอาไว้ด้วยว่า เป็นนางงามต้องกู้โลกขนาดนี้เลยเหรอ นั่นคือสิ่งที่ผมเคยพูดกับพี่บุ๋มไว้เมื่อนานมาแล้ว ทำงานหนักมาก ดูแลครอบครัว ใช้ชีวิตเพื่อสังคมมากมาย เราชื่นชมคนที่ใช้ชีวิตเพื่อตัวเองและสังคมอย่างสร้างสรรค์ ประโยชน์แบบนี้ เราจึงให้ใจคนคนนี้ได้มีโอกาสไปช่วยเหลือประชาชนที่น้ำท่วมที่อ่างทอง กับทีมงานของพี่บุ๋มเมื่อประมาณ 2 เดือนก่อน พี่บุ๋มไม่มีอิดออด แถมร่วมกำลังทีม #องค์กรทำดี วางแผนเพื่อหาทางช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องอย่างตั้งใจ ผมและทีมงานไม่รู้เลยว่าเธอกำลังตั้งท้อง 7 เดือน นี่ทำให้ผมคิดถึงเรื่องที่ย่าเคยเล่าให้ฟัง ย่าท้อง 9 เดือน ยังต้องทำงานสารพัด และปีนเก็บมะม่วงให้เจ้านายของย่าอยู่เลย สิ่งที่ผู้หญิงคนนี้ควรได้รับในฐานะผู้หญิงคนหนึ่ง ความเป็นแม่และความเป็นเพื่อนมนุษย์ ที่สร้างประโยชน์ให้สังคมเสมอ คือความชื่นชมและกำลังใจ คนเราไม่ใช่ว่าลัคกี้ไปหมดทุกเรื่อง แต่การรู้จักสร้างสรรค์ชีวิตตน และมองความดีงามของผู้อื่นได้อย่างสร้างไว้ ร่วมกันหมั่นสร้างประโยชน์ให้ส่วนรวมตามกำลัง นั่นไม่ใช่หรือที่จะทำให้สังคมกำลังยุ่งเหยิงนี้น่าอยู่ขึ้น เป็นกำลังใจให้เสมอครับ แอดบุ๋มปนัดดา มีโอกาสคงได้ไปช่วยเหลือสังคมกับพี่บุ๋มและทีม แฮชแท็กองค์กรทำความดีอีกครับ ชื่นชมหัวใจของพี่และทีมงานทุกคนจริงๆ พระคุ้มครองทั้งครอบครัวครับ ซึ่งทางด้านบุ๋มปนัดดาเองก็ได้เข้ามาตอบกลับว่า รักน้องนะ ขอขอบคุณที่มาข่าวจากไทยนิวออนไลน์ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานดารากอสซิปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ